ผีปะกำอาจิงหรือผีปะกำเป็นเทพเจ้าสูงสุดบ้างว่าเป็นผีดีในคติความเชื่อของชาวกุยหรือส่วยกลุ่มชาติพันธุ์ในแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนใต้ของประเทศไทยโดยเฉพาะในกลุ่มที่มีอาชีพเลี้ยงช้างเท่านั้นโดยชื่อเป็นภาษากุยประกอบด้วยคำว่าปะกำแปลว่าบ่วงบาศกับอาจีงแปลว่าช้างรวมกันจึงแปลว่าบ่วงบาศคล้องช้างชาวกุยเชื่อว่าผีปะกำจะสิงสถิตอยู่ในหนังปะกำซึ่งทำจากหนังวัวหรือหนังควายและเครือไม้ภาษากุยเรียกอวานแปรงนำมาฟันเป็นเกลียวเชือกยาว สี่สิบ เมตรขึ้นไปปลายเชือกข้างหนึ่งทำปลอกคู่เป็นบ่วงบาศมีไว้ ห่อสำหรับคล้องช้าง ชาวกุยเชื่อว่ามีวิญญาณสองประเภทสถิตอยู่ในปะกำอย่างแรกคือพระครูเป็นวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เทียบเท่าเทพดาและอย่างหลังคือผีบรรพชนในสายตระกูลที่เคยเป็นหมอช้างพวกเขาเชื่อว่าผีปะกำให้คุณหรือโทษแก่มนุษย์ได้จึงต้องทำการเซ่นสรวงบูชาอยู่เสมอชาวกุยจะไหว้ผีปะกำก่อนออกไปคอล้องช้างและเมื่อคล้องช้างได้แล้วก็จะทำการเซ่นไหว้อีกครั้งในกรณีเมื่อจะนำช้างออกไปนอกหมู่บ้านหรือมีลูกหลานเจ็บป่วยก็จะมีการเซ่นหรือแก้บนกับผีปะกำกันอยู่บ่อยครั้งโดยชาวกุยจะทำการสร้างศาลผีปะกำให้ผีปะกำประทับอยู่โดยมากสร้างอยู่ทางทิศตะวันออกของเรือนเป็นศาลมุงหลังคามีสี่เสาสูงราวสองเมตรเพื่อกันไม่ให้เด็กและผู้หญิงเอื้อมมือถึงภายในมีปะกำหมอนใบเล็กกรวยขันห้าแก้วบรรจุน้ำและเครื่องเซ่นไหว้ หลังรับอิทธิพลจากศาสนาฮินดูแล้วจึงสร้างบุคลาธิฐานแก่ผีปะกำด้วยการหยิบยืมรูปลักษณ์ของพระคเนศซึ่งเป็นเทพเจ้าฮินดูมาใช้กลายเป็นพระเทวกรรมเทพเจ้าช้างและพระโกญจนาเนตรเทพผู้ให้กำเนิดช้างโดยมีพราหมณ์พฤทธิบาทปฏิบัติบูชาผีปะกำควบคู่ไปกับพระนารายณ์ของศาสนาฮินดูไปด้วย แม้จะรับอิทธิพลจากศาสนาฮินดูเข้ามาแล้วแต่คงพิธีกรรมเซ่นสรวงบูชาผีปะกำต่อมาได้ยกขึ้นเป็นเทวดาเรียกว่าพระเทวกรรมไว้โดยแทรกความเป็นฮินดูไปด้วย ในหนังสือนารายณ์สิบปางฉบับโรงพิมพ์หลวงตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด มีเนื้อหาที่ไม่ปรากฏในคัมภีร์ใดๆของอินเดียกล่าวถึงเรื่องพระนารายณ์ปราบช้างเอกทันเนื้อหาระบุว่าพระนารายณ์เสด็จลงมาบนโลกเพื่อปราบช้างเอกทันทรงพบกับชาวนาสี่คนได้แก่โภควันดีนางศิรวังคชศาสตร์และศาสตรกรรมที่อาสาเป็นผู้นำทางแก่พระนารายณ์ปราบช้างเอกทันและเมื่อพบช้างนั้นพระนารายณ์ทรงประกอบพิธีเชิญพระคเนศมาประทับข้างขวาเชิญพระเทวกรรมมาประทับข้างซ้ายและเชิญพระมหาเมฆวคอยต้อนช้างเถื่อนบริวารของช้างเอกทันต่อมาพร พระนารายณ์บันดาลให้ช้างเอกทานปวดศีรษะอย่างรุนแรงจากนั้นทรงใช้บาทอุรเคนซัดไปที่เท้าขวาของอสูรช้างเอาตรีศูลปักพื้นดินกลายเป็นต้นมะตูมแล้วเอาหางบาทอุรเคนกระวัดไว้กับต้นมะตูมใช้พระหัตถ์ขวาทิ้งมลิวันพับเป็นต้นไม้คล้องคอช้างเอกทานไปกับไม้คูณจากนั้นทรงเรียกพี่น้องชาวนาทั้งสี่มาประสิทธิ์ประสาทวิชาเป็นปะกำคือครูปะกำเอาความรู้คชกรรมไปสอนลูกหลานต่อไป ส่วนช้างเอกทานถูกนำไปถวายพระอินทร์